เดือน 7 แล้วมาอัปเดต 7 คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ที่ขายในไทยเรียบร้อยแล้ว เดือนนี้ใครกำลังจะเลือกซื้อคีย์บอร์ดรุ่นใหม่กันอยู่เฟซมาสรุปข้อควรรู้ให้ฟังไปรับชมพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ อันดับที่ 7 Tsunami JX-61 Mechanical Keyboard ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่ถูกอัปเกรดมาในรุ่น MK61 ซึ่งราคานั้นก็ยังอยู่ในช่วงราคาถูกเหมือนเดิมราคาหลักร้อยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับน้องๆที่ยังมีงบไม่มากพอก็สามารถเลือกตัวนี้ไปเป็น choice ในใจได้ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอีกด้วย โดยสิ่งที่ถูกอัปเกรดมาให้มีความน่าใช้ขึ้นนะคะ ก็คือจะมีการปรับดีไซน์บริเวณฐานให้น้องดูมนมากขึ้น มีการเล่น texture มากขึ้นรวมไปถึงว่า keycap ของเขาตอนนี้ทำไฟลอดทั้งฟอนต์ภาษาไทยและก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษมาให้แล้ว คือต้องบอกเลยว่าเจ้า Tsunami JX-61 เนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันที่ไม่ได้เหมือนกับตัวแพงๆ พวก Hot Swap แต่เอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าโอเคแล้วค่ะ ความคุ้มค่าของเขาอ่ะเฟซว่ามันอยู่ที่เราสามารถเลือกสวิตช์ได้หลากหลาย เพราะมีให้เลือกทั้ง Red Blue Brown ครบทุก feel การกดมากๆ โดยราคาของน้องจะอยู่ที่ 549 บาท ถ้าเกิดใครซื้อในช่วง Double Day หรือว่ากลางเดือนท้ายเดือนก็อาจจะมีคนลดลงไปเหลือ 300 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป รวมไปถึงว่าช่องเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูแบบเต็มๆด้วยค่ะ อันดับที่ 6 KZZI 75 แบรนด์น้องใหม่ค่ายลูกของ Royal Cut นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะแต่ว่าการดีไซน์สเปคของเขาถือว่าโอเคเลย แล้วเฟซได้ลองจับมาแล้วด้วย ยังไงก็ขอ spoil ไว้ก่อนว่าจะมีรีวิวให้ดูแน่นอนนะคะสำหรับตัว KZZI 75 เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ด 75% เนาะเป็น Mechanical แล้วเขามีสีให้เลือกเยอะมาก โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro นะคะ โดยรุ่น Pro จะมีความพิเศษตรงที่ว่า keycap ของเขาการดีไซน์มันจะมีลูกเล่นที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องของสเปคไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ตัวนี้แทบจะใช้งานได้max ขั้นสุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานไร้สาย Hot Swap รวมไปถึงหน้าตาดีไซน์ที่สวยงามนะคะ ยังมีจอที่เอาไว้บอกแบตเตอรี่อีกด้วย ส่วนตัวเฟซที่จับมาหลากหลายสีนะคะ ชอบตัวสีเขียวกับสีม่วงที่สุดแล้ว เพราะว่าสวยมากจริงๆ แล้วไฟ RGB ตัวนี้แบบดีมากอ่ะก็ spoil กันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักแบรนด์นี้ ก็ลองไปทำความรู้จักกันได้เรื่องของคุณภาพเฟซว่าดีกว่า RK อีก แล้วก็ราคาน้องอาจจะสูงสักนิดนึง โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 4,199 บาท หากเป็นตัวท็อปขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ที่ 4,499 ค่ะ แล้วก็ทาง Hardware Riser มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปีเนาะ ใครเจอปัญหาอะไรก็สามารถไปเคลมกับทางร้านได้ อันนี้ก็ spoil สักนิดนึงว่าสวิชของเขาก็โอเคเหมือนกันนะ ยังไง เพื่อนๆสามารถรอติดตามรีวิวเต็มๆจากเฟซกันได้ค่ะ อันดับที่ 5 Darmoshark K8 หลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์ Darmoshark ด้วยเมาส์เกมมิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีออกคีย์บอร์ดเกมมิ่งมาให้เหล่าเกมเมอร์ได้ใช้เช่นเดียวกัน พร้อมกับในประเทศไทยเนี่ยมีตัวแทนนำเข้าอย่างเป็นทางการอย่าง Kmolab ซึ่งมีการเปิดตัวไปในงาน Commart อีกด้วย คนมุงบูธเยอะมาก เฟซก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นมุงเช่นเดียวกันค่ะ โดยเจ้า Darmoshark K8 เนี่ยก็จะมี 2 สีให้เลือกเนาะ ข้างใน keycap ก็จะมีการตกแต่งแล้วจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่หน้าจอค่ะ คีย์บอร์ด 75% ตัวนี้มีหน้าจอด้วย ซึ่งตัวหน้าจอนี้ก็จะเอาไว้บอกสถานะการทำงานของตัวคีย์บอร์ดนะคะ ว่าเรากำลังเชื่อมโหมดไร้สายตัวไหนอยู่บ้างเผื่อใครชอบสไตล์แบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นแฟนๆของค่าย Darmoshark ยังไงถ้าเกิดใครคนไหนสนใจนะคะ ราคาของน้องก็ถือว่าใน range ที่รับได้นะ อยู่ประมาณ 3,290 บาท ส่วนเรื่องพิกัดการสั่งซื้อเฟซจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็ลองไปส่องสเปคเพิ่มเติมกันได้เลย อันดับที่ 4 Fantech MK910 ตัวนี้เพิ่งเข้าไทยแบบสดๆ ร้อนๆ เลยทุกคน แล้วเฟซก็ไปเจอในร้านของเขานะคะว่าลงจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เปิดตัวมานานแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นที่เข้ามาในไทยเนี่ยเป็นคอลเลกชันล่าสุด โดยจะมีสีสันที่มากขึ้น โดยความน่าใช้ของคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ คือเขาจะมีทั้งจอแล้วก็ knob มาให้ แต่แอบน่าเสียดายนิดนึงก็คือจอของเขาไม่ใช่จอภาพสีนะคะ ถ้าเกิดทำภาพสีมาเนี่ยขายดีมากแน่นอน และเรื่องของสเปคอะไรต่างๆค่ะ จัดว่าดีเลยถ้าเกิดชนกับ Darmoshark ในอันดับที่แล้ว ตัวนี้เฟซว่าดีกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพจที่ใส่มาเป็น FR4 มีการ mod โฟมมาให้ ด้านในเป็น South Facing Switch รวมไปถึงว่ามี Switch ให้เลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะ ใครที่บอกว่า Fantech เป็นแบรนด์ราคาถูก นี่คุณต้องคิดใหม่แล้วนะ เพราะอันเนี้ยมันดีมากจริงๆ ต้องยอมรับเขานะคะ ส่วนใครที่สนใจน้องมีค่าตัวอยู่ที่ 3,490 บาท พร้อมกับมีการรับประกันสินค้าจากทาง Gadget Villa ให้ด้วย 2 ปีเสียเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของเขาเสมอมาเลยค่ะ อันดับที่ 3 SARU KX-81 สำหรับ Mechanical Keyboard รุ่นนี้ก็มีการเปิดตัวในงาน Commart คนมุงเยอะเหมือนกัน เพราะความพิเศษของน้องเขาคือเป็นคีย์บอร์ด 75% มีจอ โดยจอของเขาเป็นจอ TFT ภาพสีด้วย ซึ่งอันนี้เฟซก็กำลังจะรีวิวให้ทุกคนดูกันแบบฉบับเต็มๆนะคะ ก็มารอติดตามชมกันได้ ถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยเด่นอะไรบ้างเฟซว่าเขาค่อนข้างจะเด่นเรื่องหน้าจอขึ้นมาเนาะ การดีไซน์แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็จะมีสี navy สี white ให้เลือก โดยตัวเคสอะสี navy จะค่อนข้างแตกต่างจากหลายๆแบรนด์เลย มันจะออกเป็นโทนม่วงๆนิดๆ เผื่อใครที่แบบอุ้ยดูคีย์บอร์ดมาหลายตัวแล้วแต่ไม่อยากได้สีดำสีขาวซ้ำกับคนอื่น ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ส่วนของสเปคการใช้งาน อันนี้ก็ถือว่าครบนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานไร้สายมีรองรับมา 3 โหมดเลย Hot Swap ก็สามารถทำได้ South Facing Switch เพจก็เป็นตัว Polycarbonate แตกต่างจากคนอื่นเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเอ้ยสเปคมันตึงมาก แต่ว่า มีอะไรที่คุณต้องควรรู้มากกว่านี้ก็มารอติดตามคลิปรีวิวกันได้นะคะ น่าจะลงวันถัดๆไปเนี่ยแหละ ส่วนของราคาน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เฟซเลือกคีย์บอร์ดตัวนี้เนาะ เพราะว่าราคาของน้องอยู่ที่ 3,490 บาทเท่านั้น ตึงมากทุกคนราคานี้ถือว่าดีแล้วก็คุ้มค่าเลยนะคะ กับสเปคที่เขาให้มา ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเขามีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ก็ลองเข้าไปดูที่พิกัดใต้คลิปกันได้เลย อันดับที่ 2 Gconic A98 Mechanical Keyboard Low Profile ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์คนไทย บอกเลยว่าการกลับมาของ Gconic ในครั้งนี้ค่ะมีการปรับดีไซน์เยอะมาก แล้วก็ถือว่าน่าใช้ขึ้นสุดๆ ใครที่เป็นสายทำงาน ใครที่ติดคีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กอยู่ชอบพิมพ์แบบแป้นสั้นๆ เล็กๆ Mechanical Keyboard ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกคนกันด้วยไซส์ของน้องเป็นไซส์ 98%เนาะมีทั้งโซน numpad มีทั้งโซนปุ่มต่างๆ มันค่อนข้างจะครบมากๆ โดยก่อนหน้านี้ทางแบรนด์ออกเป็นรุ่น Gconic A75 มา ก็จะถือว่าเป็นไซส์เล็กๆหน่อย แต่รอบนี้เนี่ยปรับทั้งการดีไซน์ใหม่วัสดุตัว keycap คือมันน่าใช้ขึ้นเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้เนี่ยรองรับ Hot Swap แล้วสเปคเฟซว่าชนกับพวกแบรนด์ Keychron NuPhy ได้เลย แต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกกันนะคะ ว่าชื่นชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากันสำหรับตัว Gconic A98 ที่เขายืนจุดขายมาเลยก็คือเขาอ่ะมีฟังก์ชันที่สามารถเรียก ChatGPT หรือว่า AI ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้อยู่ ทางแบรนด์ตั้งใจทำส่วนของฟังก์ชันนี้ขึ้นมามากๆนะคะ เพื่อจะมาตอบโจทย์สำหรับสายเขียนโค้ดที่ต้องการจะเรียก ChatGPT มาช่วยการทำงานทันที อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถลองเก็บไปตัดสินใจเลือกกันได้ โดยราคาค่าตัวของน้อง Gconic A98 นะคะ มีวางจำหน่ายในไทยเรียบร้อยอยู่ที่ 3,990 บาท โดยมีให้เลือกทั้ง Red Blue Brown Switch นะคะ ก็ไปเลือกได้ตามใจเลือกตาม feel กดตัวเองเลย และอันดับที่ 1 keydous NJ98 คือต้องขอบอกก่อนนะว่าอันดับ1เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันน่าใช้ที่สุดนะ ก็แค่เรียงไปตามลำดับเฉยๆ อ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องสำหรับ keydous NJ98 เนี่ยมีกระแสมาสักพักแล้ว หลายคนที่เป็นสายทำงานก็อยากจะได้ Mechanical Keyboard ตัวนี้ไปด้วยไซส์ของเขา แล้วก็ยังมีจอมาให้อีกด้วย คือหน้าจอนี้เนี่ยไม่ใช่เหมือนแบบหน้าจอทั่วๆไปด้วยนะ ทางจีนเขาใส่นวัตกรรมที่สามารถถอดจอแล้วเปลี่ยนเป็นนั่นนู่นนี่ได้อีก คือมี option ขายเพิ่มอะ่ะ ซึ่งในฟังก์ชันนี้เนี่ยเฟซก็รอคอยที่จะเล่นเช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนว่าในอนาคตเราจะมีมารีวิวให้ทุกคนแน่นอน ส่วนเรื่องความน่าใช้อื่นๆ สเปคอะไรอย่างเงี้ย ค่าย Keydous เขาดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะมีเรื่องของ keycap ใหม่ สี body แบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นแค่สีขาวตุ่นๆเหมือนเดิม ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เท่าที่เฟซลองไปสืบข้อมูลมา โดยราคาน้องจะอยู่ที่ 4,990 บาท ถามว่าราคาสูงไหมก็อาจจะสูงสักนิดนึง แต่คนเราถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้แล้ว ตัวนี้แบตเตอรี่มันอึดมากๆ ไว้มีรีวิวแล้วจะรีบเอามาบอกทุกคนกันนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็จะเป็นการอัปเดต 7 คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ที่เข้าไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นว่ามันน่าจะมีรุ่นอื่นๆอีกอย่างเช่น Razer X PUBG ตัวนี้ก็มีการเปิดตัวในงาน Commart ไปเช่นเดียวกันดีไซน์สวยมากๆ ยังไงเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้เลยกันเนาะอาจจะไม่ได้มี section แยกแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะถูกใจกัน หากใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ในเดือนหน้าเรามาอัปเดตกันว่ามีคีย์บอร์ดตัวไหนเข้าไทยมาใหม่อีกจะได้ไม่พลาดทุกการสั่งซื้อค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย